안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วาซานยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตความปังของ Easy กันนะครับจาก LE SSERAFIM นั่นเอง ตอนนี้ Easy นะครับเข้าสู่ top 3 ทุกชาร์ตเพลงในเกาหลีได้แบบง่ายๆ easy อีใจง่ายสุดๆ ความปังของ Easy นั้นจากที่หลายๆคนเจิมไว้ว่าไม่ชอบ แต่ว่าตอนนี้ฮึดมากสู้สุดนะครับ เข้าไปอยู่ใน 3 อันดับแรกของทุกชาร์ตเพลงในประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อย เพลงดีเดี๋ยวก็ปังรอแป๊บหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้ Easy แสดงให้เห็นแล้วนะครับ LE SSERAFIM ยังคงเป็นที่รักของแม่เกาและเพลงนั้นก็ยังคงถูกหูคนเกาจนสามารถขยับขึ้นไปได้เรื่อยๆ top 3 มาแล้ว หรือว่า Easy จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ 1 ได้ในอีกเร็ววันนี้ ต้องส่งกำลังใจกันนะครับทุกคน ตอนนี้ทั้ง Flow Bugs Jinny และ Melon อยู่ในอันดับที่ 3 ทุกชาร์ตเพลง ยอดคนฟังในเมลอนนะครับก็ new peak ไปอีกแตะหลัก 256,000 ได้แล้ว มาดีขั้นสุดนะครับ แถมเพลงในอัลบั้มนะครับ ในตอนนี้อย่าง Smart เนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลย MV ออกมาคนก็ชม Swan Song นะครับก็ดีมาก 3 เพลงนี้เนี่ยบอกเลยว่าแฟนคือปลื้มสุดฟังสลับกันไปสลับกันมา stream แบบวนไปวนมา ใครชอบเพลง Easy น้องง่ายๆนะครับก็ส่งกำลังใจให้กันได้เลย แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับความปังนี้ของสาว Fearless สาวไม่กลัวสาว LE SSERAFIM กัน คลิปนี้ต้องไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.